สวัสดีชาวตุลค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 10 กรกฎาคม คุณได้ไพ่3ถ้วย ส่วนเขาได้อัศวินถือคทานะคะ วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ มีข่าวดี ถ้าเกิดว่าทำงานแล้วได้เจอคนเยอะๆเนี่ย ก็จะประสบความสำเร็จการประชุมอะไรแบบนี้นะ ถ้าค้าขายอยู่ก็หมายถึงการได้เจอกับลูกค้าใหม่ๆนะคะ โอกาสใหม่ๆ เรื่องความสัมพันธ์ก็ดีนะคะ อาจจะได้ใช้เวลาร่วมกันกับแฟนหรือว่ามีการคืนดีกัน ส่วนแฟนคุณเนี่ยอัศวินถือคทาก้าวหน้านะคะ ถ้าเดินทางก็ราบรื่นดี ความสัมพันธ์ก็สามารถที่จะไปข้างหน้าได้ มีไพ่ forgiveness แล้วก็ let your friend help you วันนี้มีไพ่เกี่ยวกับบุคคลเยอะนะ เป็นไปได้เหมือนกันว่าอาจจะได้ไปพบปะกับเพื่อนเก่าหรือว่าญาติมิตรนะคะ ในวันนี้เป็นวันที่ดี forgiveness เนี่ยหมายถึงถ้าคุณสองคนมีปัญหาอะไรกันก็จะให้อภัยซึ่งกันและกันได้นะคะ ได้ไปต่อ สำหรับคนโสดสนิทเนี่ยอาจจะได้ไปเจอกับคนที่น่าสนใจ คนที่มีเสน่ห์ผ่านทางเพื่อนฝูงนะคะ วงศาคณาญาติอะไรแบบนี้ หรือไม่ก็ผ่านทางโซเชียลมีเดียนะคะ